ทุกคน มื้อนี้เกาเหลาล้วนๆ ดูรสชาติ แซ่บไหม สีสันแซ่บมากวันนี้ อร่อย มื้อนี้ เกาเหลา ทุกคน รสชาติแซ่บมาก กินข้าว วันนี้เซฮายไม่ได้กินเส้นนะ กินเป็นเกาเหลา กินเส้นมาหลายวัน วันนี้ก็เลยนี่ คำโตๆเหมือนเดิม กินเสร็จก็ไปต่อของหวานนะ อร่อย เผ็ดมาก รสชาติอะปรุงแบบเผ็ดสุดๆอะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย เผ็ดได้ใจ ได้ยินเสียงที่โรงเรียนไหม เขามีกิจกรรม น่าจะแบบช่วงเทศกาลปีใหม่ ทางโรงเรียนเขาก็จะมีกิจกรรม มื้อเที่ยงอร่อยอร่อย เซฮายขอตัวไปกินก่อนเด้อทุกคน แล้วเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ บ๊ายบาย